เฮ้ย
ที่รักคะ
นี่นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ฉันก็แค่เข้ามาทักทายคุณเองอ่ะ
ผมบอกกี่รอบใช่ไหมอย่ามาทำตัวอย่างนี้อีกดูคุณแต่งตัวดิ อายคนอื่นเขาหมดเลยเนี่ยอีไป
ก็ได้ค่ะ ฉันไม่น่ามาตกหลุมรักคนอย่างคุณเลยอะ
คุณครับ คุณนั่นแหละ เออผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมผู้หญิงสวยๆแบบคุณ จะต้องมาอยู่ข้างทางแล้ว แต่งตัวเหมือนคนเร่ร่อนแบบนี้ครับ
ที่ ฉันต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า พ่อกับแม่ฉันเสียแล้วนะคะ คนแบบฉันมันก็ มีแค่สองทางเลือกอะ ถ้าไม่ไปขายบริการก็ มานั่งขอทานแบบนี้แหละค่ะ
งั้นเอางี้ไหมครับ ผมทำโมเดลลิ่งอยู่ แล้วคุณเองอ่ะ ก็เข้าคอนเซปต์งานที่ผมจะทำพอดี อยากร่วมงานด้วยกันไหมครับ
อยากค่ะ เออมันเป็นความฝันของฉันเลยอะค่ะ
มาด้วยกันนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าได้ครับหนึ่งสองสาม สวยมาก
โหขวัญคุณดูสวยมากเลยอะ ถ้าคุณแต่งตัวแบบนี้ผมก็ไม่ต้องอายคนอื่นเล่า
คุณเป็นใครเหรอคะ ฉันไม่เห็นรู้จักคุณเลย ต่อค่ะ
ครับ หนึ่งสองสาม สวยมากๆครับหนึ่งสองสามโอเคเอาจับผมหน่อยจับผมหน่อย ครับหนึ่งสองสามสวยมากๆเลยครับ
เฮ้ย ไอช่างภาพเกรดต่ำ
อะไรของคุณเนี่ย คุณยังรีบอยู่
มึงชอบแฟนกูใช่ไหมฮะ ดูเหมือนว่ามึงจะชอบขวัญมากนะ
อย่ามาพูดแบบนี้กับผมนะ ผมไม่ได้อยากมีเรื่องกับคุณด้วย
กูก็ไม่อยากมีเรื่องใครหรอกเว้ยกูแค่จะมาเตือนมึงว่าเลิกยุ่งกับขวัญซะ
แต่ขวัญเขาบอกผมเอง ว่าเขาไม่ได้รักคุณ อีกอย่างอ่ะ เขาไม่ได้อยากยุ่งกับคุณด้วย เลิกใช้คำพูดแบบนี้ แล้วก็อย่ามาขู่ผม
แล้วไงวะ ขวัญมันแฟนกูอะถ้ามึงอยากได้มึงก็ไปหาดิเยอะแยะตามถนนน่ะ
หุบปากเน่าๆของคุณไปเดี๋ยวนี้นะ
นี่ มึงคิดว่ามึงทำอะไรกูได้วะฮะ ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวอยู่ห่างขวัญไว้ด้วย
หนึ่งรูปนะครับหนึ่งสองสาม วันนี้ก็ พอแค่นี้แหละ
ทำไมล่ะคะ แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มงานกันเองนี่ นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไร ผมก็แค่รู้สึกเหนื่อยเฉยๆอะ
คุณบอกความจริงฉันมาเถอะว่าคุณเป็นอะไรกันแน่อะ
ก็เพราะแฟนเก่าคุณนั่นแหละ
อะไรนะ เขาทำอะไรคุณงั้นเหรอ
เมื่อวานเขาดักรอผม ขู่ผม แถมยังพูดอะไรไม่ดีออกมาอีก
แล้วนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาทำอะไรคุณไหม
ผมไม่เป็นไรหรอก ไม่รู้สิ เขาอยากให้ผมอยู่ห่างๆคุณมั้ง แล้วก็ คงคิดว่าเราสองคนคบกันอยู่
คือฉันกับเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะ แล้วอีกอย่างอ่ะฉันก็ไม่ได้สนใจเขาแล้วด้วย ฉันมีชีวิตที่ดีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะคุณนั่นแหละ
แต่ผมก็กลัวเขามาทำร้ายคุณนี่
ฉันไม่เป็นอะไรเลย คุณไม่ต้องคิดมากนะ ไป เราไปทำงานกันต่อเถอะ
โอเค ถ่ายงานกันต่อดีกว่า เชิญครับคุณนางแบบ
ค่ะ นะ
โอเค พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ขวัญ นี่ คุณมาหาผมเหรอ คุณคิดถึงผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ที่ฉันมาวันนี้ก็เพื่อจะเคลียร์กับคุณให้ชัดเจน ว่าคุณอย่าไปยุ่งกับไตรเขาอีก หยุดทำอะไรโง่ๆด้วยการขู่เขาได้ละ ตอนนี้เราสองคนก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วอ่ะ นี่ คุณจำไม่ได้เหรอว่าคุณเคยดูถูกอะไรฉันไว้บ้างอ่ะ คุณเลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ
อย่ามางี่เง่าใส่ผมได้ไหม
คุณมันก็แค่ไอ้ทุเรศ
นี่ คุณจะมาอกตัญญูกับผมงั้นเหรอฮะ คุณจำไม่ได้เหรอที่ผ่านมาผมดูแลคุณดีแค่ไหนผมรักคุณแค่ไหนอะตอนเนี้ยคุณจะมาทิ้งผมไปหาผู้ชายคนใหม่เนี่ยนะฮะ
Hello. Good morning, babe. I miss you so much. Yeah.
พี่สาวจ๊ะ ช่วยฉันซื้อพวงมาลัยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ออกไปไกลๆฉันนะ เหม็นน่ะสกปรก
ทำไมพี่สาวต้องหยาบคายด้วยล่ะจ๊ะ
หุบปาก ไปทำมาหากินเป็นหลักเป็นแหล่งไป น่ารำคาญอ่ะ
คุณครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมช่วยนะครับ ว่าแต่ คุณทานอะไรหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ คือ ฉันไม่มีเงินนะคะ
อ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะช่วยซื้อทุกอย่างเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เชิญครับ
พวงมาลัยไหมจ้าสิบบาทจ้าสิบบาทจ้า น้องสาวคนสวยพวงมาลัยไหมจ้าสิบบาทเองนะ
คุณครับ ผมเอาดอกไม้มาให้
คุณให้ฉันเหรอคะ ไม่เคยมีใครให้ดอกไม้ฉันมาก่อนเลยอะค่ะ
ครับ เออคุณไปกินข้าวที่บ้านผมไหมเดี๋ยวผมพาไปเจอพ่อแม่ด้วย
ค่ะ
เชิญครับ
คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ ฉันไม่เคยลืมหรอกนะกับสิ่งที่คุณเคยช่วยฉันตอนแรกอะ แต่หลังจากนั้นคุณก็ทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวอะ คุณอายที่มีฉันเป็นแฟนด้วยซ้ำอะ
ก็ผมได้คุณไปแล้วไง ผมได้ในสิ่งที่ผมต้องการไปแล้วทำไมผมต้องแคร์คุณอีกวะ
หุบปากไปเลยนะ
เนี่ย คนมันก็แค่ไอ้ของสกปรกโสโครกข้างทางอ่ะคุณคิดเหรือว่า จะมีคนมารักคุณจริงอะฮะ
ฉันบอกให้หุบปากไง
แล้วอีกอย่างนะ คุณคิดว่าไอ้หมอนั่นน่ะ จะให้คุณเป็นนางแบบจริงๆงั้นเหรอมันก็แค่อยากได้คุณเหมือนผมนั่นแหละ ถ้ามันได้คุณไปแล้วมันก็ทิ้งคุณเหมือนกันนั่นแหละ คุณมันก็แค่ไอ้พวกของเล่นข้างทางอ่ะ
ฉันเกลียดคุณ ฉันไม่น่ารวมตัวไปหลงรักคุณเลยอะ
ขวัญ คุณเป็นอะไรอ่ะคุณร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฉันมันก็แค่ผู้หญิง สกปรกสกปรกคนหนึ่งอะ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องพยายามไปอีกแค่ไหนอะ สุดท้าย ฉันก็เป็นแค่คนจรจัดข้างถนนอยู่ดีอะ
ขวัญทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะนี่คุณก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอคุณก็มีงานดีๆทำแล้วไง
ไม่อะ ถ้าคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วอะ คุณก็เขี่ยฉันทิ้งอยู่ดี
ขวัญขวัญขวัญ คุณฟังผมนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณมีพรสวรรค์มากๆคุณแค่อยากทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วไง คุณเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมไม่เคยต้องการอะไรจากคุณเลย ผมแค่อยากให้คุณมีชีวิตแบบที่คุณต้องการแค่นั้นเอง
นี่ คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ คุณไม่ได้ต้องการบางอย่างจากฉันเหรอ
นี่คุณพูดอะไรของคุณน่ะ ผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นจริงๆเลยนะ
แต่ เขาบอกกับฉันว่าคุณ
เพราะมันใช่ไหม ที่ทำให้คุณคิดแบบนั้นน่ะ
ไต
โหแจ่มว่ะ
นี่ฉันเตือนแกเลยใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับพวกเราอีกอ่ะ
นี่ แล้วมึงทำอะไรกูได้วะฮะ มึงกล้า
นี่แกไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยใช่ไหม
มึงกล้าต่อยกูงั้นเหรอฮะ
แกควรจะรู้ตัวเองได้ละว่าแกควรอยู่ที่ไหนไอ้ขยะเลย
มึงกล้าต่อยกูใช่ไหม
เลิกทำตัวดูโง่สักที
นี่ มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะถึงมากล้าพูดอย่างนี้กับกูอ่ะ
ฉันคือคนที่ทำให้แกจำได้ไง ว่าแกควรจะอยู่ที่ไหน อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่าคิดที่จะมาพูดอะไรดูถูกขวัญได้อีก
นี่มึงคิดว่า ขวัญเขาจะลืมกูได้จริงเหรอวะ
ทำไมจะไม่ได้ แกมันก็แค่ขยะชิ้นหนึ่ง ดีที่ขวัญเขารู้ตัวเร็ว ต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันจะเป็นคนทำให้ขวัญมีความสุขเอง
โถ่ย
โห รูปคุณนี่มีทุกที่นะ จบทุกอย่างละ ต่อจากนี้ไปอะ ทุกอย่างก็คงเข้าที่เข้าทางแล้วแหละ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ทำทุกอย่างเพื่อฉันอะ ฉันดังแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ได้ ก็เพราะคุณเลยนะคะ
เราไปกันเถอะ
ค่ะ